ของ Kriss Super V XMAS สองพันสิบห้า นะฮะ คริสต์มาส สองพันสิบห้า นั่นเอง อ่า ก็ด้วยสเปคตัวปืนที่มาเหมือนเดิมทุกประการและลายปืนที่ถูกย้อมมาใหม่ นะฮะ ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะ มันก็เป็นเหมือน costume costume ใส่ให้กับตัวละครให้มันดูแบบไม่เบื่ออะไรประมาณนั้นนะ แต่ที่สำคัญนะฮะ คริสต์มาสวี เอาไม่ใช่แค่คริสต์มาสวีนะฮะ ทุกกระบอกในซีรีส์คริสต์มาสนะฮะ มาพร้อมกับ
เอ็กมัด
คริสต์มาส
เอ็กมัด
เออเออเออนะ เออไอซีรีส์เชียเนี่ยแหละนะ มันมาพร้อมกับ อ่า เอฟเฟกต์สุดพิเศษ
ตามตามมาก่อนตามมาก่อน
นะครับผม ซึ่งมันจะมีเอฟเฟกต์เวลาเรายิง ยิงแบบว่ายิงโดนหรือโดนยิงด้วยปืนคริสต์มาสนะฮะ มันจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นที่ตัวเราสวยงาม ฟิงฟิง
ย้ายมาฝั่งนี้เลยเดี๋ยวเชิญคน
นะ เปลี่ยน เปลี่ยนบางบรรยากาศบ้างนะฮะ ขอใช้เป็นฉายาสไนบ้างดีกว่านะฮะ เปลี่ยนบรรยากาศ ห้อง ห้องกู ห้องเปิดระเบิดเนื้อดีดีดีชอบ เอาละ เอาละ คิสุบีดูลายก่อนเลยนะฮะ โอ้โห สวยจริงๆ แต่ที่สวยกว่าคือเวลาแม่งแยกคู่ โอ้แม่งเฟี้ยวอ่ะ
อ้าว
เหลืองส้มดำแดง เฉดสีแบบอินเฟโนมากๆ เออ เอ้ย เออ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย กูยังไม่เห็นมึงเลยเนี่ย ฟูดดีมันอยู่ตรงไหนวะ
ยิงมาจากตรงไหนวะ
เออ หาไม่เจอเลยเนี่ย
เฮ้ย มันบั๊กแน่เลยอ่ะสงสัย
เออมันบ้ามองไม่เห็นตัวแง่เลย ไอ้กูดีมอ่ะ หาตัวกูดีไม่เจอ
เนี่ย หาตัวไม่เจอ เนี่ย
มองไม่เห็นอ่ะ กูดีมอ่ะ ลงไป เออ ตกกระพริบ มีใครเห็นกูดีมั้งวะ ไอ้ ไอ้เฮียปิงอ่ะ
ยังไม่โดนยิงอ่ะ
เนี่ย ตัวที่มี่ยิงอ่ะ
ไอ้กูดีนี่มัน ออกแคนเราไปดีกว่า
นั่นเหรอ
เออ
เออ
จำชื่อได้เหรอ
แต่ เอาใหม่
อะไรวะ
นี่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 
ห้องสมบัติอะ
โปพ่องตาย อ้าว
อ๋อห้องเต็ม
โอ้ย มาก็ช้า
เขาไปอยู่กันห้องนั้นก่อนเลยแหละ ก่อนมันกดอีก
นะเอาใหม่
ไปช้าอะ ห้องนี้ห้องนี้ แต่มันคนยังไม่ค่อยกดอ่ะ
นี่ไงห้องสิบหกเนี่ย
อ่ะเหรอสิ อ่ะผมก็อยู่ห้องสิบหกนี่หว่า
อ่ะ กูกดกันแล้วกัน อ่า อ่า นะฮะ
กดได้นะพี่ไอ้
คริสต์มาส ครับลงมาปุ๊บจังหวะนี้ยังไง เออแล้วกูก็ตาย เอาเลี้ยว
มาเล่นมั่งอ้วน โอ้
ไอ้คุยกับใครวะ
ไปอะแหละ
อ้า หัวกู นิ่มจัง
ปืนก็ได้
หัวกูนิ่มจัง
อ้าวไม่มีระเบิด
อ่าพออย่างนี้ห้องแม่งติดระเบิด
เอาแก๊สลมแม่งเลย เปิดล้อลมเอาแก๊สมันแก๊สมัน
และฉายาระเบิดที่กูใส่มาก็จะไม่มีค่าอะไร
ไปรีบตายดิจะเก็บ
อืมไม่มีเหลือให้พี่เล่นหรอก เฮ้ย ตายห่าโดนลาดหมด ไอ้ ยิงไม่โดนโดนนิดหน่อยแต่ไม่ตาย
ตายขึ้นไปก่อนเร็ว ตายตายตายเออ
อืออืมไอ้สัส ตายมึงตายไอ้อีดอกมึงตายอีโดอีโดตายแน่มึง อีโดไอ้ตายซะ โอ้โห นี่เดี๋ยวมีตัวข้างบนเนียนเชียมึง กูยืนนานไม่ได้ด้วยเอ้ยเอาสักตัวดิวะมาเออมาดิโผล่มาไอ้ตัวบนโผล่มาเร็ว เร็วเร็วตัวอื่นมันจะออกมายิงกู ไอ้ ยิงไม่ยิงบนนี่ตายปะ
ตายแล้วตายแล้ว
เออ เอ สวัสดีเพื่อน เอฟเฟกต์ตัวตะการตาเวลาโดนยิงหรือยิงโดนนะฮะ แต่โดนยิงต้องโดนยิงเฉพาะของคริสต์มาสนะฮะอ่ามันมีเอฟเฟกต์ฟุ้งฟิ้งโอ้ยเชี่ยกระสุนคู่หมด เออสิบวันนี้รวมๆนัดรวม อืมอ่ะเอาแบบปลาไปดันขึ้นมา
Smoke eight every day
Smoke weed every day every day เรียบร้อยครับสามคลิวครับ ทดสามศพรู้จักไหมทดสามศพสี่ศพแล้วทดสี่ศพ
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวศูนย์หมดเดี๋ยวทดศพที่ห้าศพที่ห้าไอ้ศพที่ห้าศพที่ห้า โอ้โหโดนลัด ทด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 สี่ศพทดไม่ห้าศพนะโอ้แล้วฝั่งนู้นจะออกกันทำไมล่ะเนี่ย ลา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  ล่วงไปหนึ่งศพครับทดหนึ่งศพ
หนึ่งศพ
วาย ตายหาแล้ว
ฟังดูน่ากลัวเนาะ
ทดศพเดียว
นี่แน่ลมควันกลางบ้าน
เฮ้ยแล้วกูยิงศพมึงทำไมเนี่ย โอ้โหศพสองครับศพทดทดทดสามศพครับจังหวะนี้โอ้โห ไอสัตว์ยังไม่ตายเดี๋ยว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  โอ้โหทดสี่ศพแล้วนะฮะจังหวะนี้ปิดปิดล่วง กินได้เลยครับมุมแบบนี้ ปิ้ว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  ยังไงดิมี่ยังไงดิมี่กูมาช่วยแล้ว
อืม
โอ้โหทดหกศพไปแล้วนะฮะ เออ มาได้เพียงเท่านี้
ไว้ข้างล่าง
ทดมาหกศพเอ้ยฝั่งโน้นทำไมมันต้องเว้นโบรไว้เนี่ย ล่วงไป เลยโหลด โอ้โหได้อีกหนึ่งศพฮะ
เห็นชื่อนางบนโถก็เลยแบบไม่กล้ากดเลย
เออ
ว้าย
ราชาโจรสลัดเข้ามาแล้วจังหวะนี้ ล่วงไปอีกหนึ่งครับ โอ้โหตัวพิษไปเลยวิ่ง นี่โอ้โหมีดเต็มเต็ม อะไรเนี่ยคุณบอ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 ไอได้อะไรเนี่ยไอซิ ได้รับรางวัลหนึ่งแสน point เอ้ย ควักมีดมาทำตัวไม่ดีเลย เออ อืม โอ้โห อ่ะปาควันเล่นไว้ก่อน เดี๋ยวสิบสี่นัดยิงหมดแม็กปุ๊บต้องรีบเปลี่ยนครับโอเคครับเปลี่ยนฮะ ดันต่อเลยแล้วกัน ไอ้สัสกูมาถึงจุดเกิดเลยเฮ้ยไม่เห็นกูด้วยโอ้โหจันไรมากไอ้เหี้ย
เอาอะไรวะ
เมื่อกี้ก็ไปถึงจุดเกิดเลย มาไกลพี่มาไกล พี่เดินทางมาไกลมาก โอ้โหตายหาแล้ว จังหวะนี้ยังไงฮะ โดนให้กูหน่อยเถอะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมมา เปลี่ยนมุมเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวฟนายผมมาเร็วกูรอฟนายอยู่นี่ ตัวเดียวเลยเออโถ อีกสองตัวจบห้องนะฮะ ยังไงยังไง ชอบโหมดคู่อ่ะโหมดคู่มันสว้ยอ่ะ
โอ
ที่หนึ่งอะ
โอ้ เบื่อ เบื่อไอ้จังอิโด นี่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 
จัง
ห้องนี้มันเลยมันเลยเย่เย่ กูดีมีเพื่อนใครเนี่ยทำไมมันตามเรามาวะ
เพื่อนใครวะไม่มีเพื่อนดีมเลย
ไม่ใช่เพื่อนกู
เพื่อนดีมมีไบออนคนเดียว
ไอ้ยะ จิตใจมันเล่าร้อนมากมันกดเริ่มเลยแหละ
แล้วก็ตามไปแป๊บนึง
ฝั่งโน้นไม่ธรรมดาน่าจะเซียนเล็ดล็อกอย่างแน่นอน เอาละหัวกูเกือบโดนเปิดแล้ว ไปตามไป โอ้มาไงเนี่ยโอ้ลิงเหรอลิงลิงจริงด้วย
ปักอ่ะ
มีแววรอบนี้โดนกดบีเละนะฮะดิมี่กดเลยดิ
บอกว่าแป๊บนึง
โอ้ ขวาแบบขวาเนียนสาม
โอ้ไม่ตาย อืม
อืมคิดมันคิดมันเฮี้ยมากคิดอันเนี้ย
คิดอะไรอ่ะ
ไม่เนี่ย
เกี่ยวอะไรวะ
มันบักข้างๆอ่ะ
คืออะไรบักข้าง
เนี่ย มันรำคาญอ่ะ
ๆงง
มีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่ข้างล่างอ่ะ
เอ้าสวยดีออกไม่ใช่ไอ้กุ้งกิ้งคือเวลาเราโดนคริสต์มาสยิงมันถึงจะเป็นอย่างนั้น
ก็นั่นแหละไม่ชอบ อ่ะโดนอย่างเงี้ย
สวย มันสวยดี
โดนอย่างเงี้ย
สวยดีอ่ะดิมี่ไม่กดอ่ะดิมี่อยู่ปะเนี่ยฮัลโหล
แป๊บนึงบอกอยู่ว่าแป๊บนึง
ทำอะไรอยู่วะ
อ่ะกดเลยได้ป่ะป่ะป่ะ
ไม่ไม่รออะไรอ่ะฝั่งนู้นเต็มหมดแล้วอ่ะ
เออรู้แล้วเห็นแล้วก็บอกอยู่แป๊บนึง
คือรออะไรอ่ะคือทำอะไรอยู่เนี่ย บอกกูหน่อยดิมึงทำอะไรอยู่ฮะ
ลงโปรแกรมอยู่
ลงอะไร
ลงแซม
ขอสองขอสองเออโอ้ยไอ้รำคาญไอ้กุ้งกิ้งที่ขึ้นมาเมื่อกี้ใช่ไหม
อืม
นะก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะฮะ ถ้าเราโดนคริสต์มาสจริงก็จะเป็นอะไรที่แบบมันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งขึ้นมานั่นแหละ
ชอบอะไรแววแววมันนะ
ออกจะน่าเลิกเออโอ้โห เอล จี คริสต์มาส โดนทีกุ้งกิ้งเลย เอล จี คริสต์มาสนะฮะกุ้งกิ้งมากๆ ห้องนี้ก็ยังคงปิดระเบิดเหมือนเดิมนะฮะ โอ้โหโอ้โหนั่นไงโดนเต็มๆเดี๋ยวนะ กูขอไปถอดฉายาหน่อยรู้สึก รู้สึกไร้ค่ามากกับฉายาระเบิดเวลาเล่นกับห้องพวกมึงเนี่ย นี่ มา
ไปไม่ช่วยน้องอย่างเงี้ย
เอาก็กูไปถอดฉายาแป๊บเดียว นี่
ไว้กลางทางอย่างเงี้ยเนี่ย
กลับมาแล้ว
พาในกุ้งกิ้งนี่ดังเลย
โอ้โหเดี๋ยวซ้ายเนียน ลงไป แอบเนียนก่อน โอ้โห กูยิงซากแล้วให้เพื่อนเขาลัด เอ้ย เปลี่ยนมุมอยู่ โอ้ย โอ้ย กลางเต็มเลย กลางเต็มเลยฮะคุณผู้ชม ซ้ายเพียบ ซ้ายเพียบ
ไปข้ามหมดแล้ว
ลงไปครับจังหวะนี้ ลงไปครับจังหวะนี้ โอ้โห อืม
ขวาไกลอะเยอะ
ล่วงล่วงล่วง โอ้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  โอ้ยกลางเยอะ กลางกลางกลาง
ซ้ายขวาก็มา
บ้าแล้วเนี่ย แย่แย่แย่โอ้ยขันขาเว้ย
โอ้ยรำคาญนะ
<laughs> ปิดเอฟเฟกต์เลือด ปิดเอฟเฟกต์เลือด
ได้ได้
ถ้ารำคาญต้องปิดเอฟเฟกต์เลือดนะฮะ เออ ปิดรอยเลือดก็จะไม่เห็นไอเอฟเฟกต์งุงงิงนี่ นานๆทีจะได้เห็นเนาะ
แล้วมันโมโหอ่ะ
เอาจะน่าเลิฟ โอ้ โดดไปก็ตายทันทีนะฮะ ไม่ช่วยอะไร อืม โอ้โห โอ้โห ตายหาแล้วกู กูเปลี่ยนแม็กอยู่หมด หมด หมดกัน หมดเลย
หนูฟุ้งฟิงอีกแล้ว
เออ พอปุงปิงแล้วไม่เห็นอะไรเลยไม่กบหมดจริงๆว่ะ
ไอ้เหี้ยโอ้ย แปลกละ
อืมไปหาห้องใหม่ นะฮะ
แต่ไอ้แค่เปิดแค่รอยกระสุนเนาะ
เอฟเฟกต์รอยเลือดต้องปิด อืม เดี๋ยวอีกสักห้องอีกสักห้องนี่นี่ห้องนี้ห้องนี้สี่ห้าห้องสุดท้ายมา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  ห้องสุดท้ายของคิสปวี ไป เอ้ยเดี๋ยวนี่ไม่ใช่เพื่อนนี่หว่า กูก็ว่าอยู่ลืมไปเลยว่าเล่นทีมแดงแหม ไม่เอาไหนชายล่วงไป โอ้โหลงมาแล้ว ล่วงไป
นั่นไง
ไอ้ทำไมไอ้ไปอยู่ฝั่งโน้นล่ะลูก
ปาสิ่งไหนเจอสิ่งนั้น แล้วทำไมพี่ไบร์ทอยู่ฝั่งโน้นล่ะ
เอ้าอยู่ฝั่งนี้ตั้งนานแล้วกดก่อนไอ้อีก มาไอ้ทำตัวอย่างนี้นะลูก โดนเหลาแน่ไอ้มาเป็นเครื่องบรรณาการให้มีดใหม่กูซะดีๆ
โอ้ยมาทั้งคู่เลยทีนี้ เจอความฟุ้งฟิ้งทั้งคู่เลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
ตัวใคร
เจอไอ้ไอ้นี่มีเหล่าดิ
ไม่ใช่
นี่ไงนี่ไงนี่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  นี่ โอ้ยโดนตัวเสือกแม่งเอ้ยไอ้อ้วน นี่
โอ้ย
โอ้โหกูยิงไม่โดน โอ้โหยิงให้ตาย โอ้โหตายแล้ว เล่นอีหยังเนาะนี่โอ้ยแย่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  เฮ้ย ไอ้มันอยู่ขวาล่างดิพี่ขวาล่าง ไปแล้วมัน เดี๋ยวเดี๋ยวโดนหลายทางนี่ ขวาล่างขวาล่าง
โอ้ยดิมี่มันฟุ้งฟิ้ง
ฟงฟิง
ดีนี่ฟุ้งฟิง
อืม
โอ้ย
มันน่าจะมีระเบิดกระดิ่งนะ
โอ้ย อ๋อกระดิ่ง
ไม่น่าเอา snowman มาระเบิดกระดิ่งแล้วพอปาไปก็ดังกิ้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 ง
เออ
ขอเสนออ่ะปีหน้าทำระเบิดกระดิ่ง
เสนอไปก็เท่านั้นครับ ผู้ออกแบบไอเทมนะทางเกาหลีครับผู้พัฒนาฮะ
นั่นแหละ ส่งไปหาเกาหลีเลย
เออ
เอาระเบิดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
จริงจริงจริง
หน้ากากแม่งหลุด
มันจะต้องน่ารักมากแน่ๆเลย
เออ เดี๋ยวไอตัวซ้ายก็มีอีกนี่ อะไรวะยิงตัวตายตัว what
อืม
เฮ้ยบ้าไปแล้วยิงไม่โดน
ไป อู้ไม่ตายว่ะ
ไอ
ว่าแล้วว่าต้องหลอยหลังกู
้ หาคู่อะ
อะไรไม่พลาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเลือกใช้มีดผิดผิดประเภท
โห
ไอ้จ๋าอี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 
บอกเลยนิดเดียว
เออเหลือเหลือตั้งห้าสิบกว่า
นิดเดียวเพราะว่ามันมีคนมาขวางจริงๆแล้วพี่ไบร์ทต้องโดนอีกฉับนึง
อีกฉับก็ไม่ตายนี่ไงอีกฉับหนึ่ง
แต่ เฮ้ย ปังตอกูมีปะวะ ไม่มีอีก
อืม โดนลาด
ระวังนะเปลี่ยนมีดมาแล้วนะเว้ยบอกให้
อ้าเกลียดซอง
เปลี่ยนมีดมาแล้วนะไอ้บอกให้ ไม่ใช่ไอ้นี่มาไอ้อยู่ไหนวะ
เอา
หายดิไอ้อยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วไอ้ไม่รอดไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีไม่รอดไม่รอดไม่รอดไม่ต้องหนีบอกเลยไม่รอด นี่
ใช้ลำไรแล้ว
เนี่ยวิ่งอยู่แถวๆนั้นแหละรู้แล้วอยู่ตรงไหน ไม่ต้องหนีหรอกไอ้
อุ๊ยระเบิดอุ๊ย
เฮ้ย ตายดีโดกระสุนตายไอ้มึงตาย พี่โดไอ้ว้ารีบตายไปไหนวะ
พี่ดิมี่ค่ะ ขอบคุณนะดิมี่เลือดเหลือเหลือแดงแล้วด้วย
ไม่ไม่ฆ่าไอ้ทำไมนี่
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเว้ย
เรียบร้อยจุกดี อีกนาน โอ้กักจัง แย่แย่
อยากแกมีดมันไม่ถึงเว้ย
เพะหวาเพะหวามากเพะหวามากเลย
นี่นี่
เพะหวาจริงๆเลยเพะหวา แน่แน่ไม่เข็ดไม่เข็ดเอาอีกตัวไหมอีกตัวไหมไปชิดบ้านเหรอไปชิดบ้านเหรอปาระเบิดหนีเหรอ สัตว์ ปาระเบิดเสร็จโดดหนีเลย โอเคครับคุณผู้ชมก็นะสำหรับคลิป video รีวิว โอ เอ เอ้ย ไม่ใช่
ไอ้โป
เคสซูเปอร์วีในซีรีส์ Xmas Christmas สองพันสิบห้า นะฮะ ก็จบไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิป video หน้าก็คงเป็นคิวของ โอ เอ นะฮะ แล้วเจอกันในคลิป โอ เอ คลิปหน้า ฝาก Subscribe อย่าลืมนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บาย